โอ้ย ไปหาฟืนมา พุ้นนะ หาเก็บฟืน แบกฟืนใส่รถหน่อยแล้วนี่ <laughs> มันไม่ใช่รถเข็นโดยนี่หรอก แต่ว่าฉันใช้ผิดประเภท แต่ว่ามันก็ช่วยทุ่นแรงฉันเนาะ ฉันแบกมาจากตรงโน้น วันนี้หิมะไม่ตก แต่อากาศหนาวมากพี่น้อง หนาว มันปกคลุมด้วยหิมะเนาะ มันก็หนาว ฉันก็เลยได้โอกาสเลย หิมะไม่ตก วันไหนหิมะไม่ตก รีบไปหาฟืนมา มาไว้ใช้ 4-5 วันก็ยังดี เดี๋ยวมันก็มาอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาอีก 3 เดือนนั่นแหละอะ เฮ้ย ต้นแถวนี้เบิดแล้ว นี่ ไม้นี่ฉันว่านี่ เขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้นี่ ฟืนนี่เบิดแท้ละ <laughs> อีก 3 เดือน <laughs> ให้มันเบิดโลด มันจะได้แปน มันจะได้แปนขึ้นนั่นล่ะ เลาะนี่ จากนี่ฮอดสวนผลไม้นู่น ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นอีกนู่นน่ะ กำจัดไปขยะ เยอะ และหลังบ้านอีกยังไม่ไปแผ้วพานมัน แถวภูเขาพุ้นน่ะ หลังบ้านพู้น ยังไม่ไปเอา แต่มันไกลหน่อย มันลำบาก มันไปเอาลำบาก มันอาจจะลำบากไปหน่อย มันต้อง แบบรถก็เข้าไม่ถึงนะ รถเข็นน้อยมันก็เข้าไม่ถึง เพราะว่ามันเป็นที่แบบ มันเป็นที่บ่เสมอแล้วก็ไอ้ดินมันทรุดนำหั้นนะพี่น้อง มันก็อันตรายสำหรับข่อยเดินหาเห็ดได้อยู่ แต่จะให้เอารถเข้าไปมันบ่ได้พี่น้อง มันติด นี่เห็นบ่นี่ มาเก็บเอา พอได้ใช้ได้สอย ก็ยังดีพี่น้อง มันก็ช่วยได้เยอะ ประหยัดไฟฟ้าอยู่ เพราะว่าปกติไฟฟ้าเราก็จะใช้เฉพาะให้แมวเราเนาะ ให้แมว สำหรับใต้บ้านนะ ใต้ถุนบ้าน นั่นแหละ ให้พ่อใหญ่เพิ่นก็ใช้สำหรับใต้ถุนบ้านเพิ่นไงพี่น้อง แกก็จะใช้สำหรับไอ้นี่ ใต้ถุนบ้าน ชั้นใต้ดินน่ะเนาะ มันต้องให้อากาศอบอุ่นน่ะนะ มันก็สิได้สูงขึ้นมา มันก็บ่ถึงดอกพี่น้อง พูดถึงว่า แต่ว่าแกห้องทำงานแกอยู่ชั้นใต้ดินไง แกก็เลยต้องใช้ มันสามารถใช้ฟืนได้ เพราะมันมีเตาแม่มดอยู่ข้างล่าง ปิ้งย่างได้อะไรได้ทุกอย่างอยู่ตรงนั้น แต่ว่าไอ้ข้างบนบ้านหรือว่าห้องนอนอะไรเงี้ย เราก็ยังต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิม แต่ว่าพูดถึงว่าปกติทุกปีที่ผ่านมา เราก็จะเปิดทั้งข้างล่างข้างบนทั่วบ้านเลยเนาะ ทีนี้เราตัดออกไปครึ่งหนึ่งเลยอะ ก็ยังดีอะเนาะ ช่วยได้เยอะอยู่พี่น้อง ประหยัดไปได้อยู่ มันก็ซอยไปได้ เฮาก็ซอยเท่าที่เฮาซอย แต่ว่ามันก็เป็นการเก็บขยะนั่นแหละ ฉันว่านะ ดีกว่าให้มันรก ฉันก็ไปกองไว้แต่ใต้ต้นไม้เนาะ เง่าไม้ เพราะไม่มีที่จะทิ้ง แต่ถ้าพวกอยู่ในเมืองเขาก็ต้องเก็บใส่ถุงแล้วก็ให้รถขยะมาเอา แต่ว่าเฮานี่บ่มีหม่องถิ่ม ปกติมันต้องเผา มันต้องทำลายไป ย่อยยับไป แต่นี่ฉันไปกองร่วมกันไว้ แล้วทีนี้เราถึงจะมีความคิดว่าเรามาทำไอ้ฟืนเผา อันนี้ดีบ่ว่าซั่น ดีแล้วบาด ทดลองใช้ปีแรกมันก็ดี เมื่อก่อนกลัวกังวลแต่แมวจะไปกระโดดใส่เตาไง แต่ทีนี้น่ะ เราทำที่ให้แมวแล้ว ทำห้องสำหรับแมวอยู่ไง เราก็เลยดีขึ้นน่ะเนาะ เราก็เลยสามารถเปิดใช้เตาได้ ปกติเรามีเตาสองลูก อยู่บนบ้านอันนึง แต่ใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าแมวน้อยมันเยอะ มันจะกระโดดเข้าไปในเตาใช่ไหมล่ะ มันดื้อ เพราะมันปกติมันก็ง่อยเตาอยู่พี่น้อง ฐานเตามันก็จะเป็นเหล็กใช่ไหม เหล็กทั้งหมดข้างบนข้างล่างทั้งตัวมัน และตัวครอบ ถึงมีตัวครอบมันก็กระโดดขึ้นไปน่ะ แมวน้อยน่ะเนาะ มันดื้อ ตามภาษาแมวน้อยแหละพี่น้อง มันก็ซุกซนอยู่แล้วเนาะ สัตว์นะ เขาก็ไม่รู้ว่าอันไหนเจ็บอันไหนไม่เจ็บเนาะ นอกจากจะกระโดดเข้าไปแล้วถึงรู้ว่ามันเจ็บเนาะ เตาไฟเว้ย นี่แหละ โอ้ บรรยากาศ 4 โมงแลงพี่น้อง ออกหาเก็บฟืนตอน 4 โมงเย็นนี่แหละ พุ้นนะ โอ้ย ก้อนขี้ฝ้าคืองามแท้เนาะ มุมนี่วะ สวยๆ นี่ มุมตรงนี้นี่สวยจัง คนบ้านป่านะพี่น้อง อยู่บ้านป่า อยู่ผู้เดียวเว้าง้อมง้อมอยู่ เว้าลาวผู้เดียวนี่แหละ พูดภาษาอีสานคนเดียว <laughs> มาอยู่ดงฝรั่ง แต่ว่าไม่มีเห็นฝรั่งสักตัว หัวเหนียวก็ไม่เห็น เห็นแต่พ่อใหญ่นี่แหละ หัวแดงตัวเดียวอยู่นี่ <laughs> อันนี้พูดเล่นเด้อ สรรพคุณใช้แทนตัวนี่คือว่าเว้าหัวนัวม่วนกับพ่อใหญ่น่ะนะพี่น้อง อย่าเอาไปดราม่งดราม่าอีหยัง พุ้นน่ะ โอ้ย มุมนี่ก็งามนี่ว่า พุ้นน่ะ งัวแตกยาวๆ อยู่หลังโกดังข่อย นี่ก็ไอ้ซุ้มแมวด้วยนี่ นี่หลังตรงนี้ก็เป็นหลังสำหรับแมว โกดังโรงรถ แล้วก็ทำให้แมวนี่ ที่ข้างขวามือฉันนี่ นี่แหละทำให้แมวอยู่ เพราะว่าเราระบุไม่สามารถบอกได้บอกเรามีเท่าไหร่ แต่ว่าเราเลี้ยงแมวจรพี่น้อง เราเลี้ยงแมวป่าด้วย ในเมื่อเห็นเขาก็ต้องเลี้ยงนะพี่น้อง เขามาขอกินแล้วก็เลี้ยง บ่ต่ำก็ครึ่งร้อยอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อย ไม่อยากจะพูด เออ อะ เลี้ยงไป วาย ใครเอ่ย ไอ้ลูกทายใครเอ่ยเลย ลูกทายใคร ทายแม่หรือเปล่านี่ ทายแม่เหรอ หึ ทายแม่ไหม ลูกทายแม่ไหม เออ ว่าอ่อนว่าหวานเนี่ยดอกก็ลูกเพิ่นนั่น วาย <laughs> อาเจเหมอ อาเจเหมอ เจเหมอ ไอ้ตูดใหญ่ ไอ้แจ็คตูดใหญ่ โอ้ แจ็คตูดใหญ่ แจ็คตูดใหญ่ โอ้ แจ็คตูดใหญ่ นี่ไงฟืนน่ะ ฟืนอันนี้ใหญ่เห็นบ่เนี่ย แท่งใหญ่หนึ่ง นี่ถ้าไม่ล้อมรั้วตรงนี้นะ ไอ้แจ็คมันทะลุมาหาฉันแล้วนี่ ฉันต้องล้อมไว้ไม่ให้มันออกมา มันเยอะไป พื้นที่สำหรับหมาเยอะไป มันจะดูแลไม่ไหว เพราะว่ามันจะเดินเส้นซ่านไปหมดเลยนะ ทั่วอาณาเขตมันเลย เนี่ยจากหลังบ้านนู้นไกลๆ แล้วก็มายาวมาทำให้มันถึงตรงนี้เนาะ เมื่อก่อนทำไปถึงตรงนู้น แต่ดูไม่ไหว ตกกลางคืนทีนี้ เรียกหามัน มันก็ไม่มีเสียงด้วย มันหาไป มุดหน้ามุดหลังไป เดี๋ยวมันจะหลุดคอกไง เราก็เลยป้องกันบ่ได้ มันดูแลบ่ไหว ถึงจะมีสายอันช็อตคอดังปิ๊บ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 นั่น ก็บ่อยากจะใช้กับลูกนะ ย้านลูกตกใจ กลัวหมาจะตกใจ ไม่อยากจะใช้กับเขาเนาะ พ่อเขาก็เลยว่า เออ มันก็มากพอแล้วล่ะ พื้นที่มัน มันก็ถือว่าเยอะ กว้าง ทั้งหลังน่ะแฮงกว้าง มันไปได้เยอะอยู่หั่นนะพี่น้อง แล่นเล่นยังไกลเลยเนี่ย แต่ใจฉันน่ะ ฉันแฮงอยากล้อมเบิดทั้งหน้าบ้านนู้น อ้อมไปพุ้น แล้วก็หลังบ้านนู้น มันก็ไกลโพด มันก็ดูแลบ่ไหว <laughs> อ้าว เล็บสีกอีหยังนะบาด ไปทางอีหยังเนี่ย หน้าหนาวซ้ำพี่น้อง มาเล็บสีกอะยะเขาว้าย เก็บตายเลยเนี่ย แนวนี้ ใครแต่เลือดบ่ทางออก